สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้ อ้อกับแฟนก็มาเที่ยว ที่นี่เขาเรียกว่า ภูตาระหานะคะ สวน ต้นไม้ดอกไม้ค่ะ ที่นี่จะเป็นโรงเรียนด้วยนะคะ ที่เมือง Hämeenlinna ค่ะ แล้วอ้อก็เจอเห็ดสองดอก สาวกเห็ด ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ได้แต่ต้องจ้องมองๆนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ อุ๊ย ดอกเล็กอีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังขึ้นมาเลยนะคะ พรุ่งนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วค่ะ แฟนเดินมาแล้วค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องเห็ด คาสัวเซียนี่มิตา
Onko kärpässieni vai
แกบอกว่า น่าจะเป็น
ei ole, en tiedä.
เห็ดพิษหรือเปล่า
Maistuu, onko hyvän näköinen.
<laughs> แกบอกว่าชิมไหมล่ะ ใครจะกล้าชิม
Vanha kartano.
เนี่ย บ้านหลังนี้สวยมากเลยนะคะ กระสัวกุ๊กอะ
Joo.
ดอกไม้สีชมพูด้วย อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเลยนะคะ
Oli harvinainen puu.
อ๋อเจอดอกไม้สีชมพู เขาสวยมากค่ะ หืมกลิ่น อองโกลูสุ เหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ
Ruusu orapihlaja, joo.
อืม ใช่ค่ะ กุหลาบค่ะ กุหลาบสีชมพู อืม หอมมากเลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ที่นี่ร่มรื่นมากเลยค่ะ เสียดายต้นสูงไปเนาะ ก็โน้มกิ่งลงมา นี่ค่ะ อ๋อ ไม่สวยแล้วตรงเนี้ย มีอยู่ต้นเดียว
Mennään talojen välistä tuonne alas.
เดี๋ยว ก็จะพาไปชม แม่น้ำค่ะ อ้อเคยมาที่นี่บ่อยนะคะ เขาจะมีจัดงานหน้าร้อนค่ะ ขายพวกต้นไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็จัดแสดงสินค้าพวกการเกษตรนะคะ
Hyvä.
ด้านหลังก็จะมีดอกไม้นะคะ สีส้ม มิกานิมิ
Se on semmoinen tuliunikko, unikko, huumekasvi. Huumekasvin sukulainen. Siellä Thaimaassa ja Laosissa viljellään näitä, vedetään viiltoja tuohon, niin tulee huume.
น่าจะเป็นดอกฝิ่น อ๋อ หูไหม ดอกฝิ่น นั่นเองค่ะ
Tämä on vähän huonompi, tämä on sukulainen.
เขาคล้ายๆดอกฝิ่นนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ว้าว สวยงามไปอีกแบบนะคะ นี่ค่ะ เหมือนฝิ่นเลยค่ะ สวยมาก เสียดายนะ เข้าใกล้ไม่ได้ เสียงนกร้องก็เพราะมากเลยค่ะ วิ
Mäkin on. Nimi.
สีนี้ก็สวยค่ะ สีขาว แฟนยืนอยู่จะเป็นสีม่วงนะคะ สีสวยมากค่ะ
Joo, siinä on Siperian kurjen miekka.
โอ้ย ชื่ออะไรอะ โคตรยากเลย สีม่วงสวยงามมาก เห็นชื่อภาษาฟินแล้วปวดหมองค่ะ ชื่อยากมาก แต่สีสวยดีนะคะ อันนี้ดอก เหมือนดอกโบตันเลยค่ะ ข้างเนี้ย เหมือนต้นโบตันเลย เขาน่าจะร่วงแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็เป็นดอกไม้ท่านะคะ สวยมากเลยค่ะ น่ารัก ที่นี่เขียวชอุ่มมาก
Puut on kauniita, kun on tuollaisia vartettu ylös.
ค่ะ
Katos, kun vartetaan tuonne ylös, niin tulee alaspäin oksat.
มาดูบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำค่ะ สวยและร่มรื่นมากเลย บ้านนี้มีเรือเยอะด้วยค่ะ
Pääsee Tampereelle ja Hämeenlinnaan.
ปลา เยอะนะคะ
Niin aika iso laiva. Iso laiva Tampereelle.
แม่น้ำที่นี่ไปที่เมืองตัมเบเลได้ค่ะ ปลาเยอะเชียวนะคะ ต้นไม้ที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะ วิมีเห็ดด้วยค่ะ สาวบกเห็ดจะพลาดเห็ดไม่ได้นะคะ วิเสียงปลา อ๋อ เห็ดเกือกม้าค่ะ หรือว่าเห็ดกระถินพิมานนะคะ ไปชมด้านนู้นกันต่อเลยค่ะ มาชมด้านนี้ค่ะ สวนสวยมากเลยค่ะ
Koululaiset hyvin hoitanut.
สีขาว สีเหลือง
Kotona ei jaksa hoitaa tällaista kukaan, mutta koulussa on pakko hoitaa.
ว้าว เป็นสวนที่สวยมากเลยนะ คะ
Saimaassa voi hoitaa kurmalaiset.
ดอกอะไรอะเล็กๆน่ารัก เนี่ยค่ะ สีขาว แล้วก็ขาวนี้นะคะ อุ้ยชมพูด้วยค่ะ ขาวนี้ แล้วก็ชมพูนี้ แล้วก็ขาวนี้ค่ะ มีผึ้งด้วยค่ะ ให้ดูน้องผึ้งผสมเกสรนะคะ สีสวยงามค่ะ ผึ้งเยอะมากเลยนะคะ สีชมพู ว้าว ฝั่งโน้นค่ะ อาซาเลีย มีทางให้เราเดินด้วยนะคะ หอมค่ะ เขาล่วงแล้วนะคะ มีหลากหลายสีเลยค่ะ ดอกไม้เล็กๆติดพื้นค่ะ อุ้ยดอกอะไรอะสวยมากเลยค่ะ มีชื่อด้วยนะคะ ว้าว สีสวยมากค่ะ นี่ค่ะชื่อเขา เขามีป้ายชื่อทุกอันเลยนะคะ ดอกอันนี้ก็สวยนะคะ
Rönsyleimu.
ที่ตรงนี้เขาปลูกว่าเดรมานะคะ เป็นอ่า อ๋อก็ลืมชื่อ นี่ค่ะลูกกำลังดิบๆลืมชื่อภาษาไทยเลยภาษาอังกฤษเลยไม่รู้ว่า ชื่ออะไรเดี๋ยวเขาจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะลืม เขาปลูกเยอะมากเลยค่ะ เป็นโรงๆเลยนะคะ น่าจะเก็บขายหน้าร้อนค่ะ นี่ค่ะ มีคนเดินมานะคะ เราก็ผึ้งเยอะมากเลยค่ะ ว้าว อยากมาเก็บ หน้าร้อนจัง แฟนรอแล้วค่ะ ไปดูด้านหน้าต่อเลยนะคะ อ๋อเจอดอกไม้ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สีส้มเหลืองค่ะ ออกเยอะๆแบบนี้สวยมาก เหมือนดอก ดาวเรืองไหมคะ อ๋อปั่นจักรยานมาเจอดอกไม้ค่ะ เหมือนดอกคูณเลยนะคะทุกคนคะ แฟนเดินไปดูชื่อค่ะ เหมือนดอกคูณ บ้านเราเลยค่ะ โอ้กลิ่น หอม สวยไหมคะ สีเหลือง ดอกคูณเมืองนอกค่ะ นี่ตั้งชื่อให้เขาพร้อม แล้วก็จะมีกังหันลมด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ฝั่งโน้นจะมีสีม่วง แล้วก็มีกุหลาบ ที่เป็นต้นไม้ เดี๋ยวอ้อขอถ่ายรูปกับดอกคูณก่อนนะคะ แฟนเข้าไปดูกุหลาบค่ะ
On sama muu suora pihlaja on parempi, nuorempi. Talon pihalla vanha.
มาดูกันใกล้กันนะคะ
Talon pihalla vanha, joo, tässä on nuori.
สวยงามค่ะ ก็จะมีดอกที่แก่แล้วนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ อ่านี่มีคนบอกว่า มีคนอยากถ่ายรูป ยืนรอตั้งนานแล้ว
Portti hautausmaalle. Kartanon omistajat on haudattu.
โกเมเมียด
Kukkasia täällä on. Täälläkin on kukkasia.
อ๋อฝั่งนู้นแกบอกว่าก็มีดอกไม้เหมือนกัน เข้าไปดูประตู
On lahjoittanut tämän koulun, kartanon kouluksi, niin ne on täällä omistajien hautausmaa, ketä on lahjoittanut tämän.
ว้าว กุหลาบ ยังไม่ออกดอกนะคะ เอา นี่
Mm.
หลุมฝังศพด้วยค่ะ วิเขาเพิ่งจะเอาลงแน่เลยค่ะ มีดอกดาวเรือง
Tämä häkin kukka, vähän huumekasvi tuokin.
สีม่วงสวยมาก
Vähän huume, puunikko.
เนี่ย สีม่วง ว้าว เหมือนดอกบ้านเราเลย เหมือนดอกหญ้าเลยอะดอกอะไรนะฝั่งนี้มันดอกแพงพวยเลยค่ะ ฝั่งนี้มีดอกสีขาว มันจะวังเวงหน่อยๆนะคะ มีหลุมฝังศพ นี่ค่ะ เป็นกลุ่มเลยนะคะ ทุ่งดอกสีขาวค่ะ หลุมฝังศพเก่าแก่เลยนะคะทุกคนค่ะ เหมือนจะวังเวงมากเลยค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดค่ะ แดดลมมากเลยนะคะ เหมือนฝนจะมาเลยค่ะ พาไปดูอาซาเลียค่ะ
Jotsalla ja sama kuin Riihimäen puistossa metsässä.
สีชมพู สวยอีกแล้วค่ะ <laughs> สีชมพู นี่ค่ะ เหมือนที่อ้อถ่ายคลิป ที่เราไปไหมคะ สีชมพูหวานนะคะ อันนี้คือร่วงแล้ว สีขาว สีส้มค่ะ สีเหลือง สลับกันไปนะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สีชมพูนี่สวยค่ะ เหมือนดอกลิลลี่เลยค่ะ แล้วก็อยู่ในดงกุหลาบ
Ei haisee.
ขอดมกลิ่นกุหลาบก่อนนะคะ
Haisee.
ไม่มีกลิ่นค่ะ
Ai jaa. Tässä on ruusulla
แฟนไปดมกุหลาบนะคะ
Vähän tuoksuu.
แกบอกว่าได้กลิ่นนิดหน่อยค่ะ
Punainen juhannusruusu.
สีเขาสวยงาม มาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบ ว้าว อ้อเป็นคนชอบกุหลาบนะคะ ผู้หญิงต้องคู่กับกุหลาบหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ แต่อ้อชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
Harja täältä Akille.
อ้อยังไม่พาไปดูดอก อันนี้เลยค่ะ
Ei ole ihan normaali.
สีเขาจะออก ม่วงอ่อนๆหรือเปล่าคะ สีกำกราม กลิ่นหอมมากค่ะ เป็นไงบ้างคะ ที่นี่สวยไหมคะ มีดอกหงอนไก่ด้วยนะคะทุกคนคะ สวนหย่อมเล็กๆค่ะ มีดอกบานชื่นด้วยค่ะทุกคนคะ ว้าว ดอกบ้านเรานะคะ สวยงามค่ะ คุณชายก็ไปนั่งแอคอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ดอก ดาวเรืองค่ะ หงอนไก่ ขึ้นละ แต่บอกว่าเหมือนเมืองไทยใช่ไหม มีข้าวโพดด้วยนะคะ ข้าวโพดสีสัน คลิปนี้ อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ